วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาอยู่ในพื้นที่นะครับ ที่กำลังมีการส่งเสริมในการปลูกพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ อยู่ในส่วนของพื้นที่ขนาดใหญ่เลยนะครับ ในพื้นที่ทั้งหมดอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าไร่ในขณะนี้นะครับ กับพ่อเลี้ยงตุ๋ยนะครับ ก็มาถามแนวคิดนะครับ กับพ่อเลี้ยงตุ๋ยดูว่าทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ ที่แผนกล้องไปเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ มีพื้นที่อยู่ สามสิบ กว่าไร่เนี่ยมีแนวทางการส่งเสริมอย่างไรบ้าง แล้วก็คือลดต้นทุนอย่างไรบ้าง ใช้เทคโนโลยีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างครับพ่อเลี้ยงตุ๋ยครับตอนนี้
สิ่งแรกที่เราใช้ที่สุดนี่ก็คือฮิวมัสเนาะฮิวมัสที่ชุบ
ปรับปรุงดินก่อนเลย
ใช่ปรับปรุงดินคือตัวตัวเนี้ยเรามีการเคลือบนะครับตัวฮอร์โมนที่เร่งราก
ครับ
ในการเจริญเติบโต
อ่า เพื่อทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น
เติบโตเร็วครับ
ถ้าพืชเจริญเติบโตเร็วขึ้นก็ย่นระยะเวลาในการดูแลรักษา
เร็วขึ้น เวลา ถูกต้อง
อ่าโอเคครับครับ
นะครับ พอหลังจากเราให้ ตัวฮิวมัสที่ เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของลำต้นแล้วเนี่ยพอหลังจาก
ครับ
หนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยเราก็จะมีการใช้ตัวฮอร์โมนเร่งทางใบ
ครับ คือให้ทั้งปรับปรุงทางดิน แล้วก็ให้อาหารทางใบ
และ ทางใบ
เพื่อ
ต้อง
ทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น
นะฮะ
อันนี้เป็นแนวทางเลยในการปรับปรุงโครงสร้าง
ใช่
นะครับ
เพื่อให้เพื่อให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
เพื่อให้สมบูรณ์แบบ
ยิ่งขึ้นนะครับ
และพืชที่เราเห็นในขณะนี้ นอกจากพืชระยะสั้นที่เราคิดเอาไว้ล่วงหน้ามีมีมีพืชอยู่กี่ชนิดครับ ที่จะมีการปรับปรุงเอามาทดแทนลำไยนะครับ ตอนนี้พ่อเลี้ยงตุ๋ยมีวางแผนกับทาง
ทางทางคุณอันเนี่ยฮะเขาเขาจะเป็นฝ่ายการตลาดฮะนี่แนะนำให้รู้จักนะนี่คุณอันนะครับคุณอันอ่านี่คุณอัน
ครับ ครับโอเคนะครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกับทางพี่อันอีกคนหนึ่งนะครับ
อ่า
ที่จะเป็นฝ่ายตลาดรับซื้อทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ ตอนนี้ที่เราวางเอาไว้นี่เป็นพืชตัวไหนมั้งครับพี่อันครับ
ก็มันค่ะ
เป็น
มันมันแครอทมันผักกาดมันม่วง
มันทุกชนิดเลย
อ่า
มันแครอทมันผักกาดและก็มันม่วง
ม่วง
พืชสามตัวนี้กำลังเป็นที่นิยม
มันเทศไทย
ครับ
มันเทศไทยแล้ว
มันเทศไทย
ประเทศไทยอ่า
แล้วก็ อ่าฟักทองค่ะเราจะ
ตลาดที่เราส่งนี้คือตลาดที่ไหนครับเจอันครับ
ทั่วค่ะ
ทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เจอันเข้ามารับซื้อโดยตรงอยู่แล้ว
ปกติก็รับซื้อทั่วอยู่แล้วค่ะ
รับซื้ออยู่แล้ว
ใช่แต่ตอนนี้คือมาทำมาทำ
ทำเองด้วย
ลงพื้นที่
เอง
ลด
โครงการโมเดลเลย
ใช่
น่าเรา
เอาละครับ เอาละครับ ก็มีพืชอยู่สามตัวนะครับท่านผู้ชมก็มีมันแครอทนะครับ มันม่วง แล้วก็มันผักกาด
มันผักกาดมันเทศไทย
มันเทศไทย
มันเทศไทย
นอกจากนี้มีอะไรอีกมั้งครับ ที่จะเข้ามาส่งเสริม
แล้วก็อ่าฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทองนี่ระบุสายพันธุ์ไหมครับ
ฟักทองระบุค่ะเดี๋ยวต้องคุยกับแม่ค้า
โอเค
ต้องต
แต่ละแต่ละเจ้าว่าต้องการต้องการพันธุ์อะไร
ตลาดเนี่ย มา ความต้องการของตลาด
เราถึงจะลงให้เพราะว่า
อ๋อ
เรา
เราจะลงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวตลาดมันต่าง
ไม่ได้ มันไม่ตรง
มันไม่ตรงกับกับความต้องการของ
โอเค อันนี้เป็นนวัตกรรมท่านผู้ชมครับ <laughs> อันนี้คือเป็นนวัตกรรมที่ดีมากๆในการทำการในทำการเกษตรก็คือ
เออ
ต้องไปหาตลาดไปล่วงหน้านะครับไม่ใช่ปลูกก่อน
ใช่ เออถูก
คือคือคือต้องไปหาตลาดไปล่วงหน้าว่าราคาดีไหม
เออเออ
แสดงว่าพื้นที่นี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ
ตลอดตามความต้องการ
ตลอด
ของ
ของตลาด
ลูกค้าโอ้อันนี้คือ
ปัจจัยปัจจัยอย่างที่ที่ที่คุณเห็นนี่คือน้ำเนี่ยที่ท่านเห็นความอุดมสมบูรณ์ของน้ำ
อ่า ครับครับ
และนี่คือหัวใจเลย
นี่อันนี้คือโมเดลของเรา
นี่ต้นทุนนี่ต้นทุนการผลิตที่ดี
อืม
ที่เหลือก็คือผืนดิน
ครับ
สภาพดินที่เราเห็นในขณะนี้ครับท่านผู้ชมเป็นเปลี่ยนจาก แปลงของปลูกลำไย
ลำไย
นะครับ ปลูกมาเกือบโอ้ชั่วอายุเลยนะครับ ประมาณ ยี่สิบสามสิบปีละนะครับ
ยี่สิบปี
คือเกษตรกรท่านผู้ชมครับ คืออย่างนี้นะครับ คือถ้าไม่มีทางเลือกก็ยังปลูกซ้ำแบบเดิมทำแบบเดิม คิดแบบเดิมผลลัพธ์แบบเดิมนะครับ
เดิม แล้วก็
แล้วก็สุดท้ายคือเป็นหนี้
ก็
เป็นหนี้มีไหมครับ
เป็นนี่เหมือนเดิม
มันเป็นหนี้เหมือนเดิมนะ เป็นหนี้เหมือนเดิม
<laughs> เป็นนี่เหมือนเดิม
แต่แนวคิดตอนนี้พ่อเลี้ยงตุ๋ยกับนะครับ
คน คนคนคนที่ลงทุนลงทุนไปก่อนเช่นปุ๋ย
ครับ
นะปุ๋ยยา
ครับ อ่า
นะฮอร์โมน
แต่อันนี้เราส่งส่ง
ครับ
เพื่อที่จะไปรอ
เสริมปุ๋ยนะคะ ส่งเสริมปุ๋ยปุ๋ยที่เราให้ลูกไร่เราให้ลูกสวนเราเนี่ยเราจะเราจะ
รอเก็บ
support ลูกสวนเราไปก่อน
อ๋อ เราดูแลทั้งเรื่องของปัจจัยการผลิตปุ๋ยยา แล้วก็ให้องค์ความรู้
ตั้งแต่เก้าพัน ตั้งแต่เก้าพันไปจนถึง
อ่าแสดงว่า แสดงว่าตอนนี้นะครับ เป็นโครงการที่ส่งเสริมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำปลายน้ำก็คือเจ๊อันดูแลเรื่องการตลาดรับซื้อผลผลิตกลับคืน
น้ำปลายน้ำครับ ครับ
ตรงนี้ก็เป็นช่องทางที่ชาวสวนมีความมั่นใจได้นะครับ แล้วก็คนที่จะเข้าร่วมโครงการ แสดงว่าคนเข้าร่วมโครงการนี้เปิดรับคนเข้าร่วมโครงการจำกัดหรือเปิดกว้างครับ
ก็ต้องดูค่ะ
ต้องดูต้องดูต้องดู
ต้องดูก่อน
ต้องดูต้องดู
คุณสมบัติแรกพ่อเลี้ยงตุ๋ย
ต้องดูต้องดูต้อง
ใช่
คอกระซิบหน่อยไหมครับว่าคุณสมบัติแรกต้องประมาณไหนก่อน
เขาต้องเขาต้องมี เขาต้อง
กระตือรือร้นดูแลแทนเราได้
ใช่ค่ะดูแลใช่ใช่นั่นคือความสำคัญเลย
อันนั้นคือความสำคัญที่สุดว่าคือการที่ที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะเขาเขาจะต้องมีความเข้าใจ
ครับครับ ครับ
ในในระบบที่ที่เราทำให้เขาทั้งหมดเนี่ย แต่เขาก็จะต้องมีส่วนช่วยด้วยเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
คือระยะสั้นเนี่ยมันมันทิ้งขว้างไม่ได้
อ่า มันจะต้องดูแลโดยตลอด เช่นมีแมงก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะตัวนี้
อ่า ศัตรู
อ่า
การกำจัดศัตรูพืชนะครับดินดีแล้วน้ำดีแล้ว
ตูพืชอ่าดีแล้วหวานดีแล้วอ่าคุณดีดี
ปุ๋ยดี ยาดีแต่สุดท้ายต้องดูแลผลผลิตดี
ยาดีตัวทัศตัว ใช่
อ่าเอานะครับ
ประมาณนี้
นี่คือการส่งเสริมที่ดี
ต่อให้เป็นแมงเราก็รับซื้อกลับนะคะ
เอา โอ้โห นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เกษตรกรชาวสวนต้องการเลยนะครับ
ใช่
อยากได้ยินคำพูดนี้นะครับ ก็แม่เลี้ยงอันนะครับ ต้องบอกแม่เลี้ยงอันเลยนะครับ กับพ่อเลี้ยงตุ๋ยนะครับ วันนี้นะครับ ได้มีการส่งเสริมแล้วก็เป็นการนำร่องที่ดีนะครับ วันนี้ผมอยู่กลางพื้นที่นะครับ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาส่งเสริมนะครับเซียนปุ๋ยลุยสวน พร้อมกับพ่อเลี้ยงตุ๋ยแล้วก็เจ๊อันหรือแม่เลี้ยงอันนะครับ ได้เข้ามาส่งเสริมนวัตกรรมนะครับ เพื่อยกระดับนะครับ ความเป็นอยู่ให้เกษตรกรในเขตของภาคเหนือก่อน
ครับ
แต่เรานำร่องที่ลำพูนก่อน
ลำพูนก่อนฮะเป็นเป็นเป็นบ้านเกิดนะฮะ
นะครับ เป็นบ้านเกิดของพี่ตุ๋ยก่อนเลย
อ่า ครับของผมเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆนะฮะที่เกษียณอายุแล้วที่มีพื้นที่สามไร่สี่ไร่ห้าไร่ซึ่งปล่อยรกร้างว่างเปล่าหรือไม่ได้ผลประโยชน์นะครับลองมาดูพืชเกษตรตัวที่เราทำเป็นโครงการขึ้นมาในขณะนี้นะครับให้ได้มีโอกาสได้มาสัมผัส
นะครับ อ่า ครับ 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 ครับ
แล้วเรามาใช้ชีวิต
เป็นการแบ่งปันโอกาส
ครับซึ่งในยุคสมัยนี้นะครับอย่างที่เราก็รู้อยู่แล้วนะฮะก็ลำบากกันมากันเจ็ดแปดปีเก้าปี
ครับ ครับ ครับ
นะปีนี้ก็เหลืออยู่อีกยี่สิบกว่าวันเราก็จะได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เราก็อยากจะมี
เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองแต่ไม่รู้ว่าระบบการปกครองจะเป็นแบบไหน
ได้รวม รวมถึง
แต่ระบบชีวิตของคุณ
แต่ เพราะคุณก็ยังเหมือนเดิมเพราะนั้นเราถึงจะ
คุณยังเหมือนเดิม
เราถึงจะต้องเริ่มเกษตร ตรงนี้นะฮะเกษตร
เกษตรทฤษฎีใหม่
ครับเป็นเกษตร
แนวคิดใหม่
เกษตรก้าวหน้า
ที่
เกษตรก้าวหน้าอ่านะครับเกษตรก้าวหน้าแต่ไม่ใช่เกี่ยวก้าวหน้าและก้าวไกล
ฮะ อะไร นะครับ
<laughs> โอเคนะครับวันนี้นะครับเซียนปุ๋ยลุยสวนได้มีโอกาสมานะครับแบ่งปันความรู้ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับนี่คือแนวคิด การที่จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้เกิดจากแนวคิดก่อนนะครับต้องมีผู้นำนะครับที่มีนวัตกรรมแล้วก็แบ่งปันองค์ความรู้นะครับถ้าถามว่าพ่อเลี้ยงตุ๋ยกับแม่เลี้ยงอันในวันนี้ครับได้เข้ามาพัฒนาในพื้นที่นี้และหลายจังหวัดก็อยากจะมีโครงการนำร่องแบบนี้นะครับก็ผมคิดว่านี่คือโอกาสและทางเลือกให้กับเกษตรกรในพื้นที่ก่อน
ใช่ใช่พื้นที่
หลังจากเห็นผลเสร็จปุ๊บ
พื้นที่แล้วก็
ขยาย
ปริมณฑลข้างเคียงเนี่ย
อ่า
ให้ให้ได้มีโอกาสได้มาสัมผัส
ครับ
นะฮะในในในความสำเร็จของเกษตร
ครับ
ที่ลำพูนที่เขาทำกันนะครับ
ต่อไปต่อไปโครงการนี้ก็ต้องมีทั้งภาคเอ่อเกษตรนะครับหน่วยงานราชการการเมืองต่างๆต้องเข้ามาส่งเสริมร่วมด้วย
ต้องแน่นอนฮะ
แต่ตอนแรกเงินทุนครั้งแรกนี่เป็นเงินทุนของใครครับที่เข้ามาส่งเสริมครั้งแรกก่อน
ก็จะเป็นจะเป็นส่วนตัวเราก่อน
ตอนนี้ เป็นส่วนตัวก่อน <laughs> โอ้โหนี่แหละครับนี่คือพ่อเลี้ยงตัวจริงกับแม่เลี้ยงตัวจริงนะครับส่งเสริมทั้งหมดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงพื้นที่โครงสร้างต่างๆนะครับนี่คือเขาเรียกว่าเป็นการให้แบ่งปันสังคมบ้านเกิดของเราอย่างแท้จริงแล้วที่สำคัญคือวันนี้เองผมเห็นด้วยนะครับในการรับซื้อผลผลิตกลับคืนเหมือนที่กับทางแม่เลี้ยงอันพูดเมื่อกี้นะครับว่าเราจะรับซื้อผลผลิตกลับคืน
ใช่ค่ะ
นะครับทั้งหมดเลย
ใช่
นะครับแสดงว่ามัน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 ม่วงเนี่ยนะครับไอในสิ่งที่ไม่ดีเราไปคัดแยกทำวัตถุดิบอย่างอื่นได้
มันที่เป็นแมงที่ที่ที่เกิดถ้าเกิดมีการเป็นแมงมันจะเป็นแมงยกล่องเลย ปกติเนี่ยลูกลูกไร่ลูกสวนเนี่ยจะไถกบแต่ของเราไม่รับซื้อกลับหมด
เขาทิ้ง
จะเอาไปทำอะไรครับแม่เลี้ยงอันครับตอนนั้น
ขุดขึ้นมา เรามีที่ส่งมีโรงงานส่งเรามีกับโรงงานใช่
เรามีโรงงานส่งอีก โอ้นี่คือข้อได้เปรียบเลยนะครับแล้วถ้ามีคนอยากเข้าร่วมโครงการนี้สามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ไหมครับ
เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้
เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไปให้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวมีคลิปดีๆเดี๋ยวเซียนปุ๋ยลุยสวนนะครับจะเข้ามาส่งเสริมแล้วก็มาติดตามในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาดูโครงการนำร่องที่นะครับตอนนี้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับหลังจากน่าจะเปิดตัววันไหนนะครับเอ่อพ่อเลี้ยงตุ๋ยครับ
ก็ภายภายในสิ้นเดือนนี้นะฮะภายในสิ้นเดือนทั้งสองแปลงอะนะฮะ
ภายในสิ้นเดือนนี้เลย ทั้งสองแปลงทั้งแปลงตัวอย่าง
ทั้งสองแปลง ฮะแปลงแปลงโครงการของ
นะครับ แล้วก็แปลงผลิตอันนี้คือแปลงผลิตเพื่อ การค้าละ
อันนี้พาณิชย์โดยตรงเลยนะ
นี่นี่นี่เชิงพาณิชย์ละ
เป็นพาณิชย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะตอนนี้สำหรับ
ส่วนแปลงแรกที่เราไปดูเมื่อกี้
แปลงสาธิต
เป็นแปลงสาธิตตัวอย่างเพื่อให้เกษตรกรเกิดความมั่นใจ
สาธิตครับเป็นสา
ใช่
นะครับเอาละครับ
ให้เขาได้ให้ให้ให้รอบข้างได้มาดู
ได้มาดูกันนะครับก็เป็นการส่งเสริมฝากเอ่อพ่อเลี้ยงตุ๋ยกับแม่เลี้ยงอันอยากจะมีอะไรถึงชาวสวนทั่วประเทศมั้งครับฝากได้เลยครับ
ก็นะครับมันก็ด้วยวิถีชีวิตนะฮะของเรามันก็
ครับ
ทำพืชผลการเกษตรกันมาทั้งชีวิต
ครับ
การที่จะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างโดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจลำไยที่บ้านผมเนี่ยทางลำพูนเนี่ย
ครับ
ซึ่งผมไม่เชื่อเลย ในขณะนี้ซึ่งชาวสวนลำไยเราล้มลำไยกัน
จะฟื้นมาอีกรอบหนึ่งคงยาก
นะปลูกกันมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปี
ครับ
ต้องมาล้มกันแล้วก็มาปลูกผักซึ่งเป็นผัก ในตลาด ซึ่งมันก็เป็นการพอพอปลูกก็แห่กันปลูก
ครับ
พอแห่กันปลูกมันก็ทำให้ราคาในตลาดมันลดลง
อ่า
นะครับลดลงแล้วก็ เป็นช่องว่างในการที่เราจะทำการเกษตร
ครับ
นะซึ่งเราเนี่ยพยายามปรับเปลี่ยนในพฤติกรรมทั้งหมดคือเราจะต้องดูขบวนการผิด นะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำซึ่งสำคัญที่สุดนี่คือปลายน้ำนะครับไม่ใช่ว่าเราปลูกแล้วเราไปหาตลาด
ครับ
มันต้องมีตลาดที่นำร่องอยู่แล้วซึ่งเราทำอยู่นี่ซึ่งคุณอันเนี่ยเขาเขาเป็นตัวที่ทำให้เราว่าเฮ้ยเราจะต้องปลูกอะไรเพื่อแนะนำให้กับเกษตรกรที่จะเข้าไปทำการเกษตรทำการเพาะปลูก
คือเหมือนกับเป็นคนทำนายอนาคต <laughs> ว่าเกษตรกรจะปลูกอะไรแล้วได้กำไรตรงไหน
ถูกถูก ฮะ ครับ ฮะ เพราะเขาจะรู้นะฮะเขาจะรู้ระยะเวลาของการปลูกมันเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยถ้าปลูกนะครับ
นะครับ อ่า ครับ
มันถ้าปลูกในช่วงนี้ตลาดที่รับซื้อเนี่ยซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ยังได้คุยกันอยู่เขาก็ยังยืนยันอยู่ในราคา สิบถึงสิบสอง บาทซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะโอเค
โอ้โห ถ้าสิบสิบสองบาทนี้ก็คือไร่หนึ่งก็
ซึ่งซึ่งตอนนี้ตอนนี้เราก็จะต้องพึ่งแหละฮะโดยเฉพาะ เซียนปุ๋ย
เปลี่ยนไปในส่วน
สวนลุยสวน เค ยู ห้าเก้า เนี่ยนะ
อ่านะครับ ต้องเข้ามาร่วมด้วย
ผมผมผมยังไม่รู้เลยว่าเอ้ตอนนี้มันมีมาเนี่ยอยู่ที่แปดตันเนี่ยผมเนี่ย
อ่าได้
ห้าถึงแปดตันเนี่ยเราก็อยากดูว่า เค ยู ห้าเก้า นี่ถึงสิบได้ไหมเนี่ย
เอาโอเคนะครับการส่งเสริมตรงนี้
เราเราอาจจะเราอาจจะได้ควบคู่กันไปด้วยกันนะครับเพราะว่าผลผลิตเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญนะฮะน้ำหนักและราคาเนี่ยนะมันก็จะทำให้ให้ให้เกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปาก
ครับยินดีครับ ครับ ได้ ครับ ครับ
นะครับอันนี้
แล้วส่วนของแม่เลี้ยงอันมีอะไรฝากถึงชาวสวนบ้างครับ
ฝากถึงชาวสวนทุกคนนะคะ ถ้าต้องการกล้าพันธุ์ มันทุกชนิดนะคะ ติดต่อกันได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรให้นะคะ
ครับ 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 โอเคนะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ ถ้าโครงการนำร่องของจังหวัดลำพูนนะครับ ได้รับ การส่งเสริมและประสบความสำเร็จ
ครับ
เราจะขยายไปในจังหวัดข้างเคียงนะครับ อดใจรออีกนิดนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ
ก็พ่อเลี้ยงตุ๋ยกับแม่เลี้ยงอันนะครับ รับซื้อทั่วประเทศแน่นอนนะครับ แล้วก็มียอดพันธุ์
ครับ
นะครับ ที่จะจำหน่าย
จำหน่าย
อ่า
นะครับ ในอนาคตด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณวันนี้นะครับ
ไม่ในอนาคตหรอกค่ะปัจจุบันนี้ก็
ตอนนี้เลย
ในปัจจุบันนี้เลยนะครับ เหลือทางเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ มีทางเลือก และทางรอดของท่านนะครับ วันนี้นะครับ คิดใหม่ทำใหม่นะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ จากจุดที่เรามีอยู่นะครับ วันนี้เซียนปุ๋ยลุยสวนเอง อาจารย์เพชรจ้าเองนะครับ ก็ฝากความปรารถนาดี แล้วนี่คือเป็นอีกหนึ่งช่องทาง แล้วก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้นะครับ เกษตรกรลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแม่เลี้ยงอันนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อเลี้ยงตุ๋ยนะครับพี่ตุ๋ยนะครับพี่ชายที่แสนดีในวันนี้นะครับที่ได้มาส่งเสริมแล้วก็แบ่งปันสิ่งดีให้นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีคำถามนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าช่องนี้มีสาระดีๆนะครับ ช่วยแบ่งปันข้อมูลนะครับ ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก ห้า หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ครับ อาจารย์เพชรจ้านะครับ เซียนปุ๋ยลุยสวนครับ ขอบคุณมากครับ
แต่ติดต่อพันธุ์มันจากอาจารย์
ติดต่อพันมัน
จากอาจารย์ด้วยก็ได้นะคะ
นะครับ จากจากจากผมก็ได้นะครับ หรือจากพี่ตุ๋ยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆตอนช่วงจะเปิดตัวโครงการต่างๆ มาให้เราติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่ตุ๋ยครับขอบคุณครับพี่พี่อันครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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  ครับสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ